อ๋อสวัสดีครับ เริ่มเทแล้วครับวันนี้
เกือบขาด เกือบงานงอก
นี่ครับทีมงานช่างเทพื้น วางแบบนะครับวางแบบเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็เทเลย ฟ้าก็ครึมครึมอีกแล้วพี่น้อง จองเลยตุยลือเลยนะหัวหน้า จองรุยบอโตนะ สายไฟครับ ปูนุปูนังจริงๆเลย ไอ้สายโทรศัพท์เนี่ยไม่รู้มันวางกันยังไง เลย <laughs> นู่นเลยรถหน่อย เราใช้สติง280ครับ ปลุยเลยตุจองจอแต่กระดอกอะตองเบบ หน่อย เราใช้สติงดีเลยครับเกรด A เลย นี่พื้นครับไม่มียุบให้เห็นครับ10 ล้อวิ่ง แบบว่า สบายๆแต่ว่าเพื่อความมาตรฐานนะครับใช้งานแบบยาวๆเราใช้สติงดีๆไปเลย เอ๊ะคนกลับก็ไม่เปิดกระจกเปิดอะไรเลย
แกมากับเพลงเด้อ
<laughs> 10 บาท10 บาทขาจูกลง
พูดบาทกันอยู่ตรง
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อปูนครับว่า จะเข้มข้นขนาดไหน นี่ เอ๊ะมีพ่นน้ำยาก่อน พ่นน้ำครับไม่ใช่น้ำยา ตรงนี้มันแฉะนะครับเลยปรับให้มันแห้งก่อนเดี๋ยววันนี้จะเดินบดอัดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราปรับได้แล้วเดี๋ยวเอาแมคโครเดินบดอัด แต่ตรงที่เราเทเนี่ยคือมันแข็งแล้วครับ
พันแสน ว้าว เราเด้งโบเราจริง ตัวที่เต้เนาะ เรียนโปยมั้ง
ดอลเตาบันโมนี่ อ๋อ ลงมือ จวดแล้วพี่น้อง ใช้เหล็กขูดเอาเลยครับ
ไอ้ทุกที่โบสมัครมาเด็ก เรื่องที่โอ้โห
ใช้เหล็กขูดเอาเลยครับ ใช้คอปเตอร์2ตัวนะครับเนี่ย คอปเตอร์ในการปั่น2ตัว มาตรฐานแน่นอนครับ ให้แต่ปูนมาทันนะครับ เทไม่นานครับแป๊บเดียว นี่ ใช้แรงงานอยู่ที่ วันนี้9คน เดี๋ยวเราดูเนื้อปูนครับว่าเข้มข้นขนาดไหนครับ ก็ถือว่า ใช้สูตรเข้มข้น
โว้โว้โว้เนี่ย เดินทำเรียเลย ไว้บ้านเฮ้ย โอ้บ้านเนี่ยพอ เดี๋ยวบอกได้เดี๋ยวพอ ตอนแต่คืนนี้ก็เรา
ดูว่ารถหนึ่งจะได้ขนาดไหนครับ อันนี้ยังไม่หมดนะครับ อันนี้ก็เดินสามเหลี่ยมตามครับ แต่งตามหน่อยๆ นี่เราใช้เหล็กลากก่อนนะครับ ลากลากลากแล้วก็เอาสามเหลี่ยมปาดตาม หนึ่งรถอยู่ประมาณนี้ นี่หนึ่งรถครับ อันนี้ใช้ของนะครับ ทิพนรา แต่ก่อนก็เล่นแมคโครอันนี้พันตัวมาทำเป็นแท่นปูน ทิพนรา อะไร รุ่งเรืองคอนกรีต นะครับ เอาคลิปนี้ฝากติดตามนะครับ ลานสกงศูนย์ครับผมสวัสดีครับ